ทริปนี้พวกเราจะพาทุกคนออกเดินทางไปยังภูทับเบิก ในช่วงต้นฤดูฝน ของเดือนมิถุนายน และจะพาทุกคนไปสัมผัสบรรยากาศทะเลหมอก ในจุดยอดภูที่สูงที่สุดของจังหวัดเพชรบูรณ์ ซึ่งมีความสูงจากระดับน้ำทะเล หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบแปด เมตร และที่นี่ยังเป็นจุดวัดอุณหภูมิที่ใหญ่ที่สุดของประเทศไทย และจะพาทุกคนไปดื่มกาแฟร้านอาหยงคอฟฟี่ ซึ่งเขาว่ากันว่าถ้ามาภูทับเบิกแล้วไม่แวะไม่ได้ และเราจะมีโอกาสสักกี่ครั้งครับ ที่จะได้นอนท่ามกลางทะเลหมอกแบบนี้ กับที่พักราคาหลักร้อย แต่ได้วิวหลักล้าน
ลองแพนไปดูค่ะป๊อปป๊อป อุ้ย วิวดีมาก โห จะสวยอะไรขนาดนี้
สวยตะโกนะครับทุกคน และจะพาทุกคนมานอนแช่อ่างจากุซี่ ในบรรยากาศสุดฟิน กินหมูกระทะชิลๆ อยู่กับคนที่เรารัก ท่ามกลางบรรยากาศธรรมชาติ บอกเลยครับว่าโคตรมีความสุขเลยครับทุกคน และผมจะพาทุกคนไปวัดที่อยู่ที่สูงที่สุดเป็นอันดับหนึ่งของประเทศไทย นี่คือวัดป่าภูทับเบิก เขาว่ากันว่าถ้าใครได้มาที่วัดนี้แล้ว เหมือนเราได้อยู่บนสวงสวรรค์ เพราะจะมีเมฆหมอกลอยตลอดทั้งวัน และจะพาเด็กมาทำกิจกรรมที่ไร่ฟาร์มแกะภูทับเบิก ถ้าใครเป็นครอบครัวมาเที่ยวแบบพวกเรานะครับ มีเด็กๆ รับรองว่าต้องชอบที่นี่แน่ๆ ตบท้ายด้วยการพาทุกคนมาเดินตลาดม้งเพื่อซื้อของฝากกลับกรุงเทพครับ
จะมาก็มาได้เลย
ถ้าใครมาผ่านช่องของคุณพี่เขาลดไปเลย สิบเปอร์เซ็นต์
นี่น่ารักมากเลย ขอบคุณมากเลยครับพี่ ดมก่อนนะ
แล้วได้คุยกันแบบลื่นๆหน่อยนะคุณพี่จ๋า
อืมอร่อยอ่ะ
ก่อนที่ทุกคนจะดูคลิป ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ที่ช่องของพวกเราด้วยนะครับ สวัสดีครับทุกคน ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Pop Net Story ครับ เดี๋ยววันนี้เราจะพาทุกคนไปเที่ยวไหนครับแม่เน็ต
วันนี้เราจะพากันไปเที่ยวภูทับเบิกกันนะคะทุกคน แล้วเดี๋ยวเราจะไปดูว่า อ่า อากาศที่ภูทับเบิกจะเป็นยังไง เดี๋ยวพาไปสัมผัสบรรยากาศอาจจะแบบ
หมอกหน้าหนาวเนาะ
ใช่
อากาศเย็นๆ
อากาศเย็นช่วง ช่วงฤดูฝนนะคะ เข้าฤดูฝนกันนะคะทุกคน
นี่นะครับสมาชิกของเรา ดีไซน์ข้าวโพด โดยที่พวกเรานะครับเดินทางออกจากบ้านตั้งแต่ตีสี่ เดินทางจากสมุทรปราการมุ่งหน้าสู่ภูทับเบิก เราจะใช้ระยะเวลาในการเดินทางประมาณ หก ชั่วโมง และนี่เป็นการมาเที่ยวภูทับเบิกครั้งแรกของพวกเรา ถ้าทุกคนพร้อมแล้ว มาร่วมเดินทางเปิดประสบการณ์ครั้งใหม่ไปกับพวกเราครับ
ก่อนที่เราจะขึ้นภูทับเบิกกันนะคะ เดี๋ยวขอแวะกินข้าวกันก่อนนะคะทุกคน วันนี้เรามาแวะที่ครัวลุงเล็กนะคะ ใครที่ผ่านไปผ่านมาก็สามารถแวะได้นะคะ บรรยากาศดีมากๆค่ะ ตามกันไปเลยค่ะ โหยทุกคน บรรยากาศสวยมากๆเลยค่ะ ดูวิวด้านหลังได้เลย ขนาดข้างล่างสวยขนาดนี้ แล้วข้างบนภูทับเบิกนี่จะสวยขนาดไหนคะทุกคน
วิวดีมากดูครับ
ดูค่ะวิว ใครที่แวะผ่านมาที่ครัวลุงเล็กนะคะ เส้นนี้ก็คือจะผ่านขึ้นภูทับเบิกนะคะ ถ้าเรามาจากกรุงเทพนะคะ ร้านจะอยู่ฝั่งซ้ายมือนะคะ ทุกคนสังเกตชื่อครัวลุงเล็กนะคะ บรรยากาศดีมากๆเลยค่ะ นี่
ปิดปรับปรุง
ใช้บริการเซเว่นด้านหน้าสี่กิโล
โอ้ เนื่องจากเซเว่นหลักตรงทางขึ้นปิดนะครับ ตอนนี้ผมก็เลยต้องขับเลยมาอีกสี่กิโลนะฮะ ตอนนี้ แม่เนตก็ตุนเสบียงเรียบร้อยแล้วครับ นี่แหละครับเสบียงของเราคืนนี้
เสบียงค่ะ ได้
ดู จี พี เอส ดิทุกคน จี พี เอส ดูดิ คดเคี้ยวมาก โอ้โห เลื้อยเลื้อยเป็นงูเลยครับ โอ้โห ไม่เป็นไร เราค่อยๆไปอย่างระมัดระวัง
นี่เขาบอกว่าเท่าไหร่นะหนึ่งร้อยสิบเอ็ดโค้งนะคะทุกคน
อ่าฮะ ที่แรกที่พาเด็กมาทำกิจกรรมนะครับ ที่นี่คือไร่ฟาร์มแกะภูทับเบิก ซึ่งค่าเข้าเด็ก แปดสิบ ผู้ใหญ่ หนึ่งร้อย นะครับ แล้วก็ส่วนค่าอาหารถาดละ สี่สิบ บาท
ว้าย อุ๊ย ออกมา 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 ว้าย อย่าพึ่ง ใจเย็นๆสิคะ มาค่ะ มาค่ะ เดี๋ยว ลุมแม่แล้ว เร็วๆ ว้าย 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 เร็วๆ ทุกคน เข้ามารับเร็วๆ ทักทายเลย เอาไปนู่นแล้ว ทีละ ทีละชิ้น ทีละชิ้น เอาเร็วๆ ดีไซน์ หนูจะให้อาหาร ให้รีบปล่อย กินแล้วรีบปล่อย เอาหยิบหยิบ
หนูกลัว หนูกลัว
แม่ไปแล้ว แม่ไปแล้ว
และจุดต่อไปที่ผมจะพาทุกคนมาเช็คอินนะครับ ที่นี่คือร้านอาหยงคอฟฟี่ เป็นร้านกาแฟที่บรรยากาศดีมากครับทุกคน นั่งจิบกาแฟไป ดูบรรยากาศทะเลหมอกไป เราจะมีโอกาสสักกี่ครั้งครับที่อยู่ใกล้ทะเลหมอกขนาดนี้ โดยที่เรานะครับ เอาตั๋วที่เราซื้อเข้าฟาร์มแกะครับ มาเป็นส่วนลดในการซื้อกาแฟครับ แก้วละยี่สิบบาท โดยที่ร้านนะครับก็จะมีเมนูทั้งเครื่องดื่ม แล้วก็ขนมเค้กให้เราเลือกครับ
นู่นนะทุกคนที่พักของเราอยู่ตรงนู้นนะคะ
ผาล้านดาว
นี่ตรงนี้นะ นี่ยาวๆตรงนี้นะคะกุญแจมาแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปรีวิวกันเลยนะคะ
ปีสอง ทางขึ้นอาจจะชันนิดหน่อยนะครับ
อ่ะขึ้นมาเลยค่ะ จะเป็นบันไดของเรานี่จะเป็นวิววิวระเบียงนะคะ มัน
ไหน
ที่ที่พักเนี่ยจะมีอยู่ ว้าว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 เดี๋ยวเอางี้ เดี๋ยวเรามาตรงรีวิวตรงระเบียงก่อน เฮ้ยเฮ้ยอ่ะ
ยังยังไม่ให้ดูยังไม่ให้ดูเดี๋ยวเดี๋ยวขอปิดไว้ก่อนเดี๋ยวปิด
ขอปิดไว้ก่อน เดี๋ยวเรามารีวิวตรงระเบียงก่อน
ขอดูข้างนอกก่อนนะครับ
นี่นะครับข้างนอกก็จะมี
ไม่เป็นไรเดี๋ยว อ๋อมัน
อ่างบูชีเบล
อ๋อ
มันเรียกเข้ามาอยู่ที่
เราได้วิวตรงนี้
ข้างนอกนี้นะครับก็จะมีอ่างจากุชชี่นะครับนั่ง
แล้วก็จะมีตะข่ายจะมีตะข่ายด้วยนะครับ มีกันล่วงนะทุกคนมาดูกันล่วงนะครับ ตรงนี้มีกันล่วง
แล้วข้าวโพดไปนั่งจะร่วงไหมข้าวโพดอ่ะ
ไม่นะครับ ไม่เหลือ ไม่รู้ เดี๋ยวนั่งให้ดูนะทุกคน
ตรงนี้จะเป็นวิวระเบียงนะคะ
หน่อยหนูจะไปดูก่อน
เอ่อวิวระเบียงก็จะมี
หนูเจอนะ
วิวระเบียงนะคะ ก็จะมีเขาเรียกว่าอะไรนะ ตรงนี้ตาข่ายเนาะ จะมีตาข่ายนะคะ
ขึ้นมานะทุกคน
ตอนนี้เมฆกำลังลอยอยู่ข้างบนนะคะ
แม่หนูอ่ะว่า
อืม
หนูจะอาบน้ำตอนหกโมงอ่ะ
โหย ตรงนี้ก็วิวดีเหมือนกันนะ
อาบตรงนี้เลย หมอกเต็มเลยนะ
วิวโอเคเลยแหละ ฝนกำตอนนี้ฝนกำลังปล่อยๆนะคะ
น้ำพริกน้ำ
ฝนกำลังปล่อยๆ แต่ว่า
ไม่เย็นไม่เย็น
นี่ดูอ่างดูอ่างรีวิวอ่างหน่อย
อุ่นอุ่นน่ะนี่ครับอ่าง
มันจะเป็นน้ำอุ่น มีน้ำอุ่นด้วย
เดี๋ยวว่าเราจะอาบน้ำเย็นกัน
เราต้องล้างอันนี้ก่อนล้างอันนี้
ใช่ คือแบบว่า
ทุกคน
ทุกคน
เดี๋ยว
ก่อนไปก่อน
เดี๋ยวให้ดูนะทุกคนเดี๋ยว
ดูห้องพร้อมกันนะ
เดี๋ยวเราไปดูห้องพร้อมกันนี่เขาจะมีโต๊ะไว้ให้เราทาน
ไปพร้อมกันนะ
เนี่ย
ข้าวข้างนอก
ถ้าถ้าพี่แพนกล้องมานี่คือเห็นห้องเลยหนึ่งสองสาม
ว้าว
Let's go ว้า
วู้ อันนี้ดูภายนอกนะ
อย่างสวยอะครับ
โอ้
ไปเข้าไปรีวิวในห้องดีกว่า
ไปทุกคนผมจะพาไปดูห้องกันนะครับ
ไป ตอนนี้ฝนปล่อยๆแล้วนะคะ อ่ะ
ไปก่อนนี่ข้างอ่ะ
ฝนกำลังมา
ต้องถอดรองเท้าไหมคะแม่
ถอดค่ะ
นี่นะครับ
ก่อนข้างในดีกว่าไหมเพราะว่ามันจะ
ตอนนี้
แต่ว่าของเรา ของเรา
เราก็มาอยู่ที่
ไป
หน้าห้องพักของเรานะครับ
อุ้ย
ถอดที่ไหนอ่ะ
ถอดตรงข้างหน้าเลยค่ะ มาค่ะทุกคนเข้ามาดูเลยค่ะ
ทุกคน
ห
วันนี้ฝนตืกด้วย
ม หอมมาก เข้ามาหอมมากๆเลยอ่ะ
หอมมาก
อืม
อุ้ย
หอมมากมาก
จะบอกว่า
คือแบบสวยมาก
อ้าว นั่งสองคนเลย
เขาเขานั่ง
นั่งสองคน คนนึงนั่งตรงนี้ คนนึงนั่งตรงนี้ อ่ะ ตอน ก็คือมุมห้องนะคะ เข้ามาก็จะมี ตัวนี้เป็นที่นั่งเล่นนะคะ นั่งได้นะคะ สอง สองคนเนาะ มี มีแบบว่านั่งชมวิวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ครับ
แล้วก็มีผ้าห่มเตียง โอ้ย
ดีมาก
โอ้ย เตียงดีมากเลย แล้วก็มองออกไปวิว ดูวิวนะคะ
สามร้อยหกสิบองศาครับทุกคนข้างนอก
โอ้ย จะบอกว่า จ่ายมาราคาหลักร้อย แต่ได้วิวหลักล้านนะคุณทุกคน
โอ้โห ไป
ราคาหลักร้อยแต่วิวหลักล้านเลย โอ้ย ไม่ ไม่รู้จะอธิบายคำไหนอ่ะ อุ้ยฝนกำลังมา จะบอกว่าเข้ามาห้องหอมมากทุกคน
เดี๋ยวลองเปิดไฟ
แบบหอมมากๆ แล้วตรงนี้จะมีดาวไลท์ด้วยนะคะ มีพัดลมให้หนึ่งตัวนะคะ
พัดลมครับ
เพราะว่าที่ภูทับเบิกนะคะ
เฮ้ย
ก็จะไม่ติดแอร์ เพราะอากาศเย็นมากๆค่ะ
ใช่ครับ
อ่า แล้ววันนี้เรามีเบาะเสริมด้วยนะ ที่นอนเสริมหนึ่งท่านนะคะ เรามีเบาะเสริม
แม่นี่
อาจจะเป็นดีไซน์กับข้าวโพดนอนตรงนี้ พ่อกับแม่นอนตรงข้างหน้านี้นะคะ
แล้วพอเวลาตื่นเช้ามาเรามีนี่ครับกาแฟกับโอวัลติ
อ่า
อ่
น
โอเค
า
แล้วมีอะไรบ้าง อ่า รีวิวหน่อย รีวิวหน่อย ข้างล่างมีอะไรบ้างคะลูก
อันนี้ก็ อันนี้เป็น
จะปิดได้
แชมพูอันนี้เป็น ครับผมนะครับ
แล้วก็จะมี
มาสั่งอาหาร
อ่า
จากเมนูได้ครับ
อ่ะรีวิวค่ะพี่อ่ะพี่ดีไซน์รีวิวให้หน่อยอ่ะ มีอาหาร
ก็จะมีพวกของกินเล่นของทอดกับข้าวอะไรประมาณนี้ครับ
มีทั้งข้าวไข่เจียว
ข้าวไข่เจียว
พวกอาหารตามสั่งนะกะเพราหมูสับ
ใช่ เฟรนช์ฟราย
ปูอัดเฟรนช์ฟราย
มาดูไฮไลท์ครับห้องน้ำไปครับว่าไป ห้องนี้
ห้องน้ำกว้างมากครับ
อู้ของกว้างเลย
ดูสิ
อู้
ต้องบอกว่าอันนี้เราเราจ่ายค่าห้องมาเท่าไหร่นะแม่ อธิบายหน่อยเผื่อเพื่อนๆเผื่อจะตามมา
อ่าถ้าใครอยากตามมานะคะก็คือที่พักเนี้ยชื่อว่า ผาล้านดาวนะคะทุกคนอ่าเราจ่ายมานะคะค่าใช้จ่ายก็คือคนละแค่แปดร้อยห้าสิบบาทรวมอาหารเช้าว่าจ่ายหลักร้อยอะแต่ได้วิวแบบหลักล้านเลยนะคะก็คือใครอยากตามรอยมามากันได้เลยแต่ว่ารีบจองหน่อยนะคะทุกคนเพราะว่าที่จองอะเต็มเร็วมากๆค่ะติดต่อห้องพักได้เลยนะคะดูด้วยนะว่าเพจปลอมหรือเพจจริงอะไรด้วยนะคะ
ใช่ เช็คกันให้ดีนะครับ เพราะว่าเพจปลอมมีเยอะ
อืม
ไฮไลท์นะครับ
จะบอก ข้างข้างนอกน่าจะเป็นน้ำอุ่น
ใช่ครับ
ข้างนอกน้ำอุ่น
แต่ว่ายังไม่จบแค่นี้พ่อตามหนูมาพ่อตามหนูมา
อ่ายังไม่จบแค่นี้อาตามไปค่ะตามค่ะ
พ่อเห็นนี่ไหมเป็ด เป็ด เป็ด สาม สองหนึ่ง เตียงนุ่มเตียงตัว
นุ่มไหม
นุ่มมากอ่ะ
ทุกคนคะตอนนี้ฟ้าเปิดแล้วนะคะทุกคน มาดูกันเลยสวยมากๆเลยค่ะดีใจมากๆที่ฟ้าเปิดลองแพนไปดูค่ะป๊อปป๊อป โอ
หนึ่ง้สองสาม
ย วิวดีมาก โอ้ จะสวยอะไรขนาดนี้
สวยตะโกนะครับทุกคน
สวยมากๆเลยอ่ะวิว คุ้มคุ้มบอกเลยว่าคุ้ม มีแต่คุ้มกับคุ้มทริปนี้ โห สวย คือขนาดเห็นในรูปอะยังสวยขนาดนี้แต่ถ้ามาจริงๆแล้วอะจะสวยขนาดไหน
โคตรสวย
<laughs> พูดได้คำเดียวเลยว่า เราใช้คำว่าสวยเปลืองมากเลยนะตอนนี้วิวดีวิวสวยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ทุกคนมีลุงกินน้ำด้วยไม่รู้ว่าเห็นหรือเปล่าอ่ะ ข้างๆไม่นิดอ่ะ
อุ้ยชี้ได้ไหม ไม่รู้อ่ะ
เดี๋ยวนิ้วกุดนะ
ตัดนิ้วตัด
<laughs> ตามความเชื่อ
สามสิบวิ
ตอนนี้ก็เวลาประมาณสี่ทุ่มนะครับ อุณหภูมิบนภูทับเบิกตอนนี้นะฮะ ยี่สิบเอ็ด องศาเซลเซียสครับ ถือว่าอากาศกำลังเย็นพอดีพอดีเลยนะครับ ไม่หนาวมากจนเกินไป แต่ว่าเราต้องมารอลุ้นฮะ ว่าตอนเช้าเราจะได้เห็นหมอกหน้าห้องพักเราหรือเปล่านะครับ นี่ ถ้าโชคดีเราก็จะได้เห็นหมอกฮะ เดี๋ยวเรามารอลุ้นกันนะครับ ยังไงคืนนี้ขอตัวไปนอนก่อนนะครับ ฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับทุกคนตอนนี้เวลาประมาณ หกโมงเช้านะครับ เดี๋ยว ไปรอลุ้นกันว่า มีหมอกหรือเปล่าฮะ ไปครับ หมอกเต็มเลยทุกคน อย่างสวยครับ ตอนนี้นะครับ ข้างหน้าผมเต็มไปด้วยหมอกนะ ไปดูกันครับ อืม อย่างสวยครับ ทะเลหมอก บรรยากาศเช้านี้ที่ภูทับเบิก อากาศดีมากๆ เดี๋ยวพาไปดูอาหารเช้าสำหรับวันนี้ครับ ทางที่พักเขาก็เตรียมไว้ให้พวกเรานะฮะ มีอะไรบ้างคะ
มี ไข่ดา
ไข่ดาว
ว แล้วก็ไส้กรอก
ไส้กรอก
แล้วก็
แล้วก็มี
ข้าวต้ม
ข้าวต้มหมูนะคะ ทานอาหารเช้า ท่ามกลางทะเลหมอกนะครับทุกคน บรรยากาศดีไหมลูกๆ
ดีมากค่ะ
อร่อยมากครับ
ซึ่งประชากรส่วนใหญ่ที่ภูทับเบิก จะเป็นชาวไทยภูเขาเผ่าม้งนะครับ และก็จะประกอบอาชีพเกษตรกรรมเป็นหลัก ที่เห็นส่วนใหญ่เลยก็คือปลูกกะหล่ำปี และที่ต่อไปที่ผมจะพาทุกคนไปเที่ยวนะครับ นั่นก็คือวัดป่าภูทับเบิก ตอนนี้พวกเราก็ขึ้นมาถึงแล้วนะครับ วัดป่าภูทับเบิก
เดี๋ยวเราจะพาไปชมข้างในกันนะคะ ว่าวัดป่ามีอะไรบ้างนะคะ
เขาบอกว่าอีกต้องเดินขึ้นไปอีกประมาณสองร้อยเมตรถึงสามร้อยเมตรนะข้างบน
สองร้อย
ค่ะ
ไปกันครับทุกคน ไป
ไปค่ะ
ก็นึกว่านี้เดินถึงแล้ว
มาค่ะลูก อุ้ย เห็นด้านในแล้วค่ะ เห็นด้านในแล้วเดี๋ยว มาค่ะทุกคน
นี่ลูกอะไรอ่ะ เออ มีปีกด้วย และนี่คือวัดป่าภูทับเบิก เป็นวัดที่อยู่สูงที่สุดแห่งหนึ่งของประเทศไทย ซึ่งจะเป็นรูปเจดีย์สีทอง ภายในด้านบนจะบรรจุพระบรมสารีริกธาตุเอาไว้ และจะมีสายหมอกปกคลุมเจดีย์ ราวกับเราอยู่ในเทพนิยาย
ท้องต้องอย่างนี้ค่ะ สามครั้ง ทุกคนเข้าไปดูด้านในนะคะ เดี๋ยวพาไปชมข้างในกันค่ะว่ามีอะไร เอา โอ้เต็มเลยอ่ะพี่ชอ
ยังยังไม่ได้ถ่ายดีพ่อ
เหมือนเราอยู่ในเทพนิยายเลยอ่ะ หมอกลอยแบบ
ข้างหลังมีอะไรไหมเรา
เดี๋ยวเราจะขึ้นไปจุดชมวิวนะครับ เขาบอกว่าตรงนี้เป็นจุดที่สูงที่สุดนะฮะ ก็จะมีที่วัดอุณหภูมิด้านบนนะครับ ไป เขาบอกว่ามาภูทับเบิกต้องมาเช็คอินที่นี่ครับอีกหนึ่ง โอ้ยดูอากาศข้างล่างดิ โคตรสวยอ่ะ ถึงแล้วนะครับ
ยอดสูงสุด
ยอดเขาสูงสุดของจังหวัดเพชรบูรณ์ หนึ่งพันเจ็ดร้อย และจุดต่อไปผมจะพาทุกคนมาแวะซื้อของฝากที่ตลาดม้ง ที่นี่จะมีทั้งผักและผลไม้พื้นเมือง ขนม ไวน์ ให้พวกเราได้เลือก ใครที่มาที่ภูทับเบิกบอกได้เลยนะครับว่าที่นี่ห้ามพลาด ผัก baby cos
ใช่ค่ะ
รู้จักแต่ baby shark
เอาปะ
baby cos เหรอเขาขายยังไง
เอาไปกินกับส้มตำ ขีดละเท่าไหร่นะคะ ขีดละสิบบาท กินกับส้มตำนะเนี่ย อุ้ย น่าจะอร่อย
เจ๋งมากเลยอ่ะ มีแต่ผักแปลกๆนะที่เนี่ย
โอ้น้องอยากได้แบบไปหมดเลยอะอยาก
ไม่ถูกแต่มีวันหนึ่งนะจ๊ะฝากชิมหน่อยฝากชิมหน่อยคุณพี่จ๋า
ขออนุญาตขออนุญาตถ่ายนะครับ
มาให้ ได้เลยคนพี่ช่องไหนเอ่ย
ครับ
Pop Net Story
บ๊อบเน็กบ๊อบเน็กบ๊อบอันนี้คือเป็นตัวที่ท้องตลาดเขาขายกันประจำอยู่แล้วเนาะส่วนตัวนี้คือเป็นตัวที่เพิ่งเข้าชิงประกวดพระราชทานของพระเทพผ่านตัวนี้จ้าคุณพี่ตัวนี้เขาเรียกว่าพันเอาฟู
ป๊อป
เอาฟู่
เอาฟู
ใช่เอาฟูคุณพี่เอาไหมเอาฟูสักสักผืนไหม จากคุณพี่บักชิมก่อน
จะเอาฟูหรือเอาเมลอนหรือเอาอะโวคาโดก็ได้นะจ๊ะ
คุณพี่ลองชิมเปรียบเทียบดูนะตัวนี้มันมากคุณพี่จ๋ามันขนาดเนอะคุณพี่
อืมแล้ว อืม อืมมันมาก
มันเต้ๆ จริงถ้าคุณพี่ลองชิมเทียบกับตัวสามสี่ดูนะ
มันจริง
ใช่มันมาก
นี่ไง นี่ไง นี่ไง
ตัวน้อยตัวนี้อาจจะอาจจะขมหรือเปล่า
อะโวคาโดก็สดมากเลยผลไม้
อืม
คุณพี่จ๋า
อร่อยมากอ่ะ
ลองชิมคู่กับตัวสามสี่ดู สามสี่ไม่มันเลยอ่ะ
คุณจะอารมณ์กัน ชื่ออะไรนะ
เอาฟูคุณพี่
เอาฟู
ใช่เป็นตัวที่เพิ่งเข้าประกวดผ่านจากพี่จ๋าของโครงการพระ
มีเผือกมีมัน มีมันแก้วนะครับ
อืม
เทพ
คนละแบบเลย
ใช่ ตัวนี้กินง่ายที่สุดในโลกเลยคุณพี่จ๋า
อันนี้ อันนี้คืออะไรครับ
อันนี้เขาเรียกว่าลูกฟักแมวหรือว่า
นมมะระหวาน
ลูกมะระหวาน
มาละ
อ๋อมะระหวาน
ทำกับข้าวเอาไปทำกับข้าวใช่ไหม
ใช่ เกี่ยวกับไข่อร่อยมากคุณพี่ผัดไข่
อันนี้อร่อยมากเลยคือ
แล้วคุณพี่จ๋าไหนๆก็มาแล้วเนาะ
มันคนละพัน
ฝากชิมไวน์ผมนิดนึงนะคุณพี่ อันนี้ไวน์ตัวนี้เป็นไวน์สินค้าโอท็อปจ้าคุณพี่จ๋า
ถามถูกคนด้วยนะ
อันนี้ร้าน นี่ใคร
ร้านชัยครีมจ้าคุณพี่
ใครจะมาก็มาได้เลยนะคะ
ถ้าใครมาผ่านช่องของคุณพี่เขาลดไปเลย สิบเปอร์เซ็นต์ จ้า
นี่น่ารักมากเลยขอบคุณมากเลยครับพี่
ว้า วอุ๊ยน่ารักมากเลยอ่ะ
ลูกค้าของคุณพี่ถ้าถูกว่ามาแล้วก็ถ้าสมมติว่าบอกช่องอะไรนะครับ
เนี่ย Pop Net Story
Pop Net Story ครับ
โอเคลดไปเลย สิบเปอร์เซ็นต์ จ้าคุณพี่
อ่าโอเค
อันนี้เป็นใบองุ่นแดงนะจ๊ะคุณพี่จ๋า
องุ่นแดง
นิดนึงไม่เมาคุณพี่จ๋าแค่ไม่เหมือนเดิม
แค่ไม่เหมือนเดิมด้วย
นี่ององุ่นแดง
ใช่
ไม่เมานะคะ แต่ว่าไม่เหมือนเดิมโอเค
ไม่เหมือนเดิมโอเค ดมก่อนนะ
แล้วคุณพี่จ๋าไวผม
เป็นไง
กลิ่นหอมมาก
มีประมาณยี่สิบกว่าตัวนะลองชิมดูก่อนเนาะ
กลิ่นแบบหอมละมุนอะ
เมาตั้งแต่สามตัวแรกแล้วครับ
ไม่เมาคุณพี่ เราแต่ได้คุยกันแบบลื่นๆหน่อยกันคุณพี่จ๋า
กินปุ๊บคึกคักปั๊บนะคะคุณลูกค้า
อืมอร่อยอ่ะ
ไวได้กินแล้วอารมณ์ดีนะจ๊ะ
อร่อยจริง
อร่อยจริง
ลำเต้เต้ลำขนาดอีน้องบ่ตั๋วนะคุณพี่อีน้องบ่ขี้จุเด้อ
อันนี้ว่าทำมาจากผลไม้อะไรครับ
จะมีองุ่นแดงอันนี้เป็นลูกหม่อนคุณพี่จ๋า
องุ่น อ๋อลูกหม่อนเหรอคะหอม
ลูกหม่อนก็มีมี
หอมมาก ๆ เลยทุกคน
มีทุกตัว
ในขอขอขอแพน พี่ป๊อปใส่ดูก็ในกล้องหน่อย หืม จะบอกว่ามันหอมมากเลยอ่ะ หอมเหมือนคล้ายบลูเบอร์รี่ก็แบบ ไงอ่ะ ซื้อกลับเลยอันเนี้ย ต้องซื้อกลับอ่ะเอา
ก็คือกลับ
ต้องซื้อกลับเนาะ
ให้ชิมให้ชิมค่ะ
หนึ่งลังเหมือนเดิมนะพี่เนาะ
อ่ะ เดี๋ยวนะแป๊บนึง แล้วไม่ไม่จะวางไว้ตรงไหน เดี๋ยว
คุณพี่จ๋าคอนเซ็ปต์ร้านผมนะไม่อิ่มห้ามกลับนะ
ไม่อิ่มห้ามกลับ
ใช่
หอมไหม
อืมหอม
หอมมากเลยอ่ะ
นะครับคุณพี่จ๋า
ขอบคุณมากๆเลยครับพี่ครับ
ขอบคุณมากนะครับ
ฝากทุกคนแวะมาที่ร้านพี่ชายคิมด้วยนะครับครับขอบคุณมากครับ
เดินทางปลอดภัยกันนะครับ โอเคครับผม
เราได้ของเยอะเลยร้านเดียวนะจ๊ะ
ของเยอะของดีด้วยอร่อยด้วย
ทุกคน จะบอกว่าร้านเดียวจุก
<laughs>
อันนี้เลยค่ะ เดี๋ยวพี่หิ้วไปส่งที่รถดีกว่าเนาะ
ๆโอเคได้ค่ะขอบคุณนะคะ
โอ้ขอบคุณมากเลยครับ
ครับผม
ไปค่ะ
โอ้โหบริการ
และจุดเช็คอินสุดท้ายสำหรับทริปนี้นะครับ เราก็จะพาทุกคนมาแวะกันที่ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด โค้งภูทับเบิกคอฟฟี่ เป็นคาเฟ่ที่ทำให้เราได้สัมผัสและอยู่ใกล้ทะเลหมอกมากที่สุดอีกคาเฟ่หนึ่ง ต้องบอกเลยนะครับ กาแฟที่นี่อร่อยมากครับทุกคน ถ้าใครไปภูทับเบิก ลองแวะไปชิมดูนะครับ อากาศดีไหมคะ
อีกค่ะ
โอ้ยตอนนี้หมอกกำลัง
หมอกหมอกกำลังปะทะหน้าพวกเราอยู่นะฮะ
มา อืม
สำหรับทริปนี้ประทับใจตรงไหนบ้างลูก ข้าวโพด
อ่างซากุชิ
อ๋ออ่างจากุชี่ดีไซน์ล่ะ
ที่พักใช่ไหมคะ
ที่พัก
แล้วก็
ผมชอบที่พัก
ฟาร์ม
ฟาร์มแกะ อืม
ผมก็ชอบฟาร์มแกะ
แล้วคะแนนเต็มสิบหนูให้เท่าไหร่คะ
ให้สิบเอ็ดเลย
โอ้โหให้สิบเอ็ดเลย
ให้สิบเอ็ดเลยนะที่ที่ภูทับเบิก
ห้าสิบสองห้าสิบสอง
ให้สิบสองเลย
ให้ล้นเลยให้ล้น
แล้วทริปนี้เราจะมาอีกไหมครับ
มาอีก
มาอีกปีหนึ่ง อืม
ถ้ามีโอกาสเราจะกลับมาอีก
ปี ปีละหนึ่งเดือน
ที่ภูทับเบิกมันดีจริงๆ
ดูข้างล่าง
อืม
อุ้ยแม่ถ่ายข้างล่าง
ดูวิวฮะตอนนี้ เอ่อเรียกว่าหมอกเริ่มเปิดแล้วครับเปิดทาง ทำให้เราได้เห็นที่พักข้างล่างเห็นไหม
อืม
โอ้สูงมากเลย สำหรับทริปนี้นะฮะผมประทับใจตั้งแต่ที่พัก เอ่อของกินนะครับ ยันผู้คนที่ภูทับเบิกนะฮะ รู้สึกว่าผู้คนที่นี่น่ารักมากเลยครับ แล้วก็เป็นจังหวัดหนึ่งที่น่าอยู่นะฮะ แม่เนตประทับใจจุดไหนบ้างครับ
เนทอยากจะบอกว่าเนทประทับใจทุกจุดนะคะ โดยเฉพาะที่พักเหมือนกันค่ะ ที่พัก อ๋อ นี่คือสะดวกสบาย แล้วก็สะอาดมากๆนะคะ หมอกมีตลอดทั้งวันเลยนะคะสำหรับที่พักเรา
ราคาหลักร้อยเนาะแต่ได้วิวหลักล้านนี่คุ้มสุดๆเลยครับทุกคน
ใช่ค่ะ
ถ้าใครสนใจนะฮะ เห็นว่าพวกเรามาแล้วอยากจะตามมาก็ตามมากันได้เลยนะครับ ช่วงนี้เห็นหมอกเต็มๆฮะทะเลทะเลหมอกแทบทุกวันครับ เพราะว่ามีฝนบางๆนะฮะ
ค่ะ
อากาศดีมาก
มาแล้วได้บรรยากาศดีมากๆค่ะ เย็นสบายตลอดภูทับเบิกกันเลยทีเดียวนะคะ
และถ้าชอบคลิปนี้นะครับ ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้พวกเราครบ หนึ่งพัน ซับด้วยนะครับ เราจะได้เป็นยูทูบเบอร์เต็มตัวครับ
แล้วเราจะพาทุกคนไปเที่ยวด้วยกันค่ะ
สำหรับทริปนี้เราต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม
บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย จนแก้ว